เคสที่มีช่องตากับคิ้วแคบ แล้วมาปรึกษาจะทำตาสองชั้น เราจะทำวิธีไหนให้ตาออกมาดูสวยนะครับ ก่อนอื่นในผู้หญิงเนี่ยคิ้วมักจะอยู่เหนือกว่าขอบกระดูกที่เป็นส่วนนูนนะครับ เรามาดูภาพข้างบนกันก่อนว่า อันนี้เนี่ยจะเป็น คิ้ว แล้วก็ตานะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะดูช่องระหว่างคิ้ว กับขนตานะครับ ดูว่ากว้างมากน้อยแค่ไหนนะครับ ในกรณีที่รูปทางด้านนี้รูปด้านซ้ายนะครับ ก็คือว่าช่องเนี้ยมันดูแคบและการที่ดูแคบเนี่ยเราสามารถทำวิธีได้อันดับแรกเลยก็คือว่าเรายกคิ้วให้ตรงนี้ให้มันดูกว้างขึ้น อันนี้เนี่ยเขาเรียกเป็นการทำผ่าตัดยกคิ้วนะครับ แต่ว่าในบางกรณีเนี่ยคนไข้บางคนไม่ต้องการจะยกคิ้ว ต้องการจะทำแค่ตาสองชั้นอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นในการทำตาสองชั้นอย่างเดียวเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำเราต้องทำยังไงบ้างเพื่อให้ดูชั้นตาดูสวยนะครับ อันดับแรกเลยถ้าเรามาดูเคสที่ให้เรามารีวิวดูเนี่ยเคสนี้หลังทำได้ประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับ เราจะเห็นว่าในการเซตชั้นตาของเราเนี่ยเราใช้ชั้นตาให้ไม่เกินครึ่งหนึ่งระหว่างช่องตากับคิ้วนะครับ เพราะว่าถ้าเราเกินครึ่งหนึ่งช่องตาคิ้วเนี่ยบางทีชั้นตาเนี่ยจะดูติดคิ้วเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันที่สองเราก็จะตัดหนังตาในส่วนที่ตกลงมาเนี่ยให้เอาออกไปด้วยนะครับ ในการที่คนไข้มีหนังตาหรือว่ามีส่วนไขมันที่มันนูนขึ้น จะทำให้ตาตรงนี้มันดูบางทีดูดุขึ้นมานะครับ แล้วก็อันที่สามเราก็จะเอาไขมันตรงส่วนที่มันนูนๆเนี่ยลดลงไป เพื่อให้เวลาที่เรามองด้านข้างนะครับ ส่วนที่นูนเนี่ยมันจะต่ำลงมานะครับ พร้อมกับการเซตชั้นตา เปิดหางตา แล้วก็เปิดหัวตาเพื่อให้ตาดูหวานขึ้น อันนี้เป็นขั้นตอนในการทำตาสองชั้นในคนไข้ที่มีช่องตากับคิ้วแคบ และยังไม่ต้องการยกคิ้ว แต่ว่าต้องการทำตาสองชั้นเพียงอย่างเดียว ก็สามารถจะทำออกมาแล้วดูสวยได้เช่นเดียวกัน